อ๋อเราก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับผมเองนะฮะไม่อยากตั้งชื่อฉายาโอเค วันนี้เราจะมาไปฮีโร่ชั่วกันนะฮะไม่ให้โจ ไปเป็นอิสระภาพ ขังโจไว้แต่ในสังเกตอย่างเดียว นี่นะจะมีคนแหกคุกมาใช่ไหม แล้วก็กระเด็นออกไปนอกแบบเลย เจ้า ไป2,000 เมตรเอาดิ ไม่ครับ อ้าว โอ้ตายอ่ะเลย เฮ้ยตายไหมไม่ตายเหี้ยเลย แต่ไม่เป็นไรเรายังมี ชีวิตอีกชีวิต ชีวิตของฮีโร่ของผมนั้น ก็แค่เตะต่อยเตะปากคนเตะปากคนไปเรื่อย ใครปล้นธนาคารก็ตายไปเข้าสังเต ถ้าใครที่จะหนีก็ตายเรื่อยๆครับก็ชีวิตของผมก็มีประมาณนี้ครับ นี่คือชีวิตของฮีโร่นะครับ ชีวิตของผมนั้นก็แค่จับโจรไปมา วิ่งไล่เตะโจรเข้าสังเต ก็นี่แหละชีวิตผม นี่นะฮะ นี่ มีคนปล้นอีกแล้ว สงสัยถึงเวลาฮีโร่ของผมแล้ว ฮีโร่ที่ไปฆ่าคนนั้นแล้วก็ต้องไปรอที่สังเตถ้าเขาคนนั้นออกมาแล้วก็จะฆ่าเขาอีกแล้วก็เตะเข้าไปสังเตอีกครั้งหนึ่ง ป่ะนี่คือชีวิตฮีโร่แค่นี้อ่ะ โอเคกดวิ่งขึ้น โอเคไปเตะปากคน ตื้อ อีกดูวันนี้ อีกโหล โอ้ UFO อะไรไง ตื้อตื้อตื้อ โอ้เสียเวลาเปล่าเลยดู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  เสียเวลาเปล่า ใครเนี่ย หลานยังไม่ได้กินข้าวเลยหลานจะมาเล่นเกม mad city เลยเหรอ เป็นฮีโร่ จริง อะไร จะไปปล้นธนาคารเหรอจะไปปล้นธนาคารธนาคารมันดียังไง ยังไง เหรอ ตาย โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าคนใช้นี่หว่า เอ้ยเจอคนอย่างพวกเราโอดู โอ้โห ประกาศมันซับฮีโร่ เอ๊ะอัพ อัพบิว ไม่ทำ ตายตายตายบอกแล้วว่าไปฮีโร่ชั่วฆ่าโจรไปเรื่อยๆที่นี่ต้อง2 ล้านบาท อะไรอะไรอ๋ออยู่ นี่คือชีวิตของฮีโร่ก็แค่บินไปบินมายิงโจรฆ่าโจรเอ้ยเจอรถไฟ ยิงโจรฆ่าโจรเตะไปโจร ไปถ่ายตำรวจแล้วก็ฆ่าโจรแล้วเฮลิคอปเตอร์ใครน่ะ หวังว่าจะเพื่อนละคงจะไม่ใช่เพื่อนนะคะบินอย่างนั้นบินกันมาตั้งหลายแล้ว โอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่เลย ลงกันมาเยอะๆลงกันมาเยอะๆลงกันมาเยอะๆลงกัน อะไร เฮ้ย แล้วเราไปดักที่สันเปียบ ตำรวจในเกมนี้ไม่มีแต่ฮีโร่เลว กะขีดมัน อาจจะ ที่ดูครับถ้าโทนี่สตาร์กอะทำแบบเนี้ย คุณคิดว่ามาเวลจะล่มสลายไหมครับ อ้วนขนาด อาที่คนแย่งซีน จะออกมาหรอออกมาหรอออกมาหรอ อาวุธเสริมอาวุธเสริมอาวุธเสริม นี่คอคุณ คอคุณผู้หญิง คอคุณผู้หญิงครับท่าน เชิญเลยครับพร้อมกับกระสุน ไปด้วยครับเพื่อนไปด้วย ผมอยากซื้อแบบนี้สักลำหนึ่ง นั่นแน่จะออกไป เตย เตยเตยเตย ได้ไม่ต้องมาไหวก็ได้ ส่งอะไร ตายอย่างอนาถ โดนรั้วตำรวจฆ่าได้ จริงๆแล้วเราโง่เอง เอ้ยตำรวจมาแล้ว ต้องไปตัดเส้นสมอง นี่คือคนที่ผมจัดการหรือเปล่าเลเวล1อ๋อใช่ เลเวล เดินไปด้วยครับไปด้วยครับ ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ ในเรือนจำนี้มีคนอยู่ ซังเตนี้คนหายไปหมดแล้วเหรอแก๊สเล็กเหรอ นะยังมีคนที่อยู่ในซังเตอยู่ เพราะฉะนั้น นี่คือหน้าที่ฮีโร่ I hate this server โอเค fuck you fuck you มานี่ น้ำมัน จมปสินค้า เราจะมาแมสซี่คุณชาติ อู้ดำ นี่ไอ้หน้าตูดไอเด็กใหม่ เปิด เปิด นี่ ก็ กินข้าวเวลากินข้าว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  เวลานี่คือเวลากินข้าวนะ อาจิ ตี 3 3อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดูเวลาผิดนี่ว่า3 โมง อี8 6 โมง โอ้รู้แล้วมันน่าทำไร มันน่า AFK อ่ะโอเคไม่ต้อง AFK มันออกเกมไปแล้ว โอเคมันเรียก AFK มันหายไปแล้ว <laughs> คนเก็ตเล็กออกกันหมดเลย ครับ Punch me. Punch me. นี่ Assassin's Creed การหลอกลวง Punch me and get gun. Stupid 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 stupid. โอเคครับปรับนะครับ ก็ใช่นะ ยี่หยัง เข้ามาเลย จะไปยิงอัดตัวเลย เพื่ออะไร อ่า อ่า <laughs> นี่ไง นี่แหละผมบอกว่าฮีโร่ นี่ไงเจ้าก็เป็นฮีโร่ดี ก็จะไปช่วย ไป ไป โอ๊ย ไปดิ กลับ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  ร้อนร้อน เอาเนี่ย น่า ไปตำรวจก็ได้ ผมแพ้ก่อน ไม่ใช่พวงแพ้ ดีพอ ขยะเพียบ นี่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  นี่ชุดนี้มันเป็นชุดเกราะ นี่ที่นี่เป็นชุดเกราะ ดูจี้มันได้พังเลย แล้วนี่ใส่ชุดชูแล้วก็ครับปาระเบิดใส่ตัวเอง เห็นไหมมันเป็นชุดเกราะแหวว12 นาที โอเคคลิปนี้จบละโอเคบายบาย